ดีครับวันนี้เราจะมาสุ่มกาชาโรบิน แต่ที่นี่จะไม่ใช่ที่เปิด เพราะว่ามันคือสุสานเนี่ย สุสานของโรบินแต่จริงๆแล้ว โรบินอาจจะไม่ตายก็ได้ เพราะใน trailer เห็นดูทรงแล้วว่าน้องรอดนะเหมือนก็ซันเดย์ด้วยนะคิดว่า ผม ยังเล่นเนื้อเรื่องไม่ถึงไหนเลย
Silent mode activated.
เล่นไปอาทิตย์หนึ่ง <laughs> มาสุ่มที่นี่เพื่อชุบชีวิตดีกว่า เป็นที่ตรงข้าม ตอนนี้เราอยู่ที่ 20 โล ครั้งที่แล้วเปิดเล่นๆไปก็ไม่ได้เจออะไรนะ แล้วก็มีตู้โทปาร์ด้วยนะน่าเปิดมาก แต่ก็ต้องเอาตัวก่อนอะ มา เริ่มเลยดีกว่า อย่าเสียเวลาเลย แค่นี้ก็เสียเวลาพอแล้ว ลุย กดไม่ติด ไป 30 โล ไม่ทองนะขอไอ้นี่ได้ไหม สวยของผม E5 นะ ธัญญา E2 ส่วนมัชเซเว่นเนี่ย มัชเซเว่นน้องมา E6 ไปแล้วมาอีกทำไม โอเคไลฟ์คน หยุดก่อนลูก พอละข้ามเลย40 โล go let's go เฮ้ย เฮ้ย E6 ไปเลยจบ ฮะ ออกซ้ำอะไรขนาดนั้นนะ เหมือนแบบตู้ถ้าเราสุ่มได้4 ดาวตัวไหนออกตัวแรกมันจะออกมารัวๆเลยนะแล้วเราต้องออกใหม่ ทำสูตรกัน วิ่ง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 แล้วก็หยุด แล้วเราก็เข้าไปใหม่ แล้วเราก็จะไม่ได้น้องละ50 โลที่50ไม่ทองออกมาวะ <laughs> โอ้ ช่วยยี่กันได้ป่ะ ช่วยยี่ เย้ E6 แล้ว โลที่60ขอให้ทองเลย จะหลุดจะหลุด บึ้บ มันรูลึกนะเนี่ย โลที่70ทอง ลุงออกมา โอ้โห ไปถึง80เลยเนี่ย ถ้าหลุดเลทนี่จบเลยนะซึ่งรหัสนี้หลุดเลทตลอด ลึก แล้วมันลึกไงประเด็น เฮ้ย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  โรบิน ประสานโรบิน ปั๊มปั๊ม เฮ้ย เฮ้ย ร้องเพลงไปหนึ่งบท โอ้หันยากมา โรบิน วิลเลจครั้งโอ้ย หลุดเลททุกตู้เลย เออ E3 แล้วนะคาร่าเนี่ยตัวอื่นมามันก็ได้ โหจะไป E4 ก็โหดเกิน โอ้โหฮันย่า2ตัว E4 ไปเลย เรียบร้อยทุกคนไม่เคยได้ win rate สักทีนะไอ้ตู้ตัวละครอะ มาหาการันตีกันว่าจะออกกี่โล 10 โลแรก เพิ่ม อุ๊ยออกเลย โอเค สวรรค์ สุดยอดพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ทอดแรงๆเลยไฟมันลุก <laughs> โอ้โหเป็นชาติแล้วไม่ได้เปิด back to back แบบนี้ ขอ2ตัวเลยได้เปล่า เอาแบบเบิ่มๆมาเลย เย้ ออกเร็วจัด90 โลนะที่เปิดมาทั้งหมด เฮ้ยมีความโชคร้ายก็มีความโชคดี โอ้ยฮันย่า E5 แล้ว <laughs> ไว้เขาครบไป เฮ้ย เฮ้ย ประเด็นคืออยากสุ่มโทปาสเนี่ย แล้วตู้หน้า 2.3 ผมจะเปิด 2.3 เลยนะ มันจะเป็น เจด ซึ่งเจดเนี่ยอยากให้อยู่ในทีม IPC ได้มากๆเลยนะ ไม่รู้จะอยู่ได้ไหมแต่อยู่ได้อยู่แล้วแหละแก๊งเดียวกันอะ แต่ผมอยากได้โทปาสไงตัวอวย E1 เดี๋ยวขอเช็คโหลดนะทุกคนว่า ผมเปิดได้อีกเท่าไหร่ ผมเปิดได้อีกประมาณ80 โลนะ ถ้าหลุดก็หลุดถ้าไม่หลุด ก็คือน้องรักผมไงเข้าใจไหม <laughs> ไป อุ้ยเดี๋ยวไม่โดน โทปาส รู้แล้วต้องไปเปิดที่ไหน ที่ที่โทปาสออกในเนื้อเรื่องหลักนะเนื้อเรื่องหลักครั้งแรกคือที่นี่ นี่ตะกี้เปิดไปแล้ว10 โล ซึ่งมันออกยากอยู่แล้ว แต่ตะกี้ back to back เฉยเลยนะ ตรงนี้ปะประมาณนี้ แล้วก็เปิดตัวน้องไปเลย E1 ตัวอวยที่สุดในเกมต้อง E1 เฮ้ย ไม่ออกเหรอ มา ทันย่าอีกตัวเดียวก็ E6 แล้ว <laughs> โลที่30อะไรวะนะ ไม่ออกเหรอ โอ้ โลที่40ไม่ออกเว้ย โลที่50เฮ้ย ไปไหนอะ ฮะ <laughs> เอาเลยโอ้โห E10 11แล้วบ้างนะ โลที่60เพิ่มออกมาเหอะ เฮ้ยทำไมไม่ออกเร็วบ้างวะ ไม่เข้าใจ โอ้ E ทะลุกันหมดแล้วเพื่อน โลที่70ออกแล้ว มา ฮึช อ้าว เงียบกริบ โอ้โห สุดท้าย เดี๋ยวขอไปเติมเพชรก่อนนะ มา โล ท้ายโทปาส E1 โทปาสถ้าหลุดเลทจริงๆอะนะ ขอบอลย่าได้ไหม แต่ตัวละครไหนมันรักเรา มันก็จะออกมาให้เร็ว โทปาสโรบินนี่ลูกรักเลยนะเนี่ย ออก back to back ทั้งคู่เลยทุกคน ล่าสังหาร yes yes win rate ครั้งแรก เย้ สุดยอดโอ้คุณแน่คุณเดียว ไม่เอาอะไรแล้ว ได้ตัวแล้ว <laughs> ผมมีไลท์โคนน้องอยู่เลยนะ ตัวอวยก็อย่างนี้แหละ <laughs> ลึกแต่ได้ก็สวยดี อวดก่อนอวดก่อนโม้ก่อน E1 น้องทำอะไรได้ ได้ค่าคี damage เพิ่มไง ตั้ง 50% แน่ แต่มันต้องตี2รอบนะถึงจะติด2ขั้น เราจะไปถึง E6 ให้ได้ ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้น แล้วน้องเป็นตัวที่เร็วที่สุดในเกมเลย ขึ้นเร็วขึ้นเร็วตลอด ถ้าอยู่ทีมโจมตีต่อเนื่องนะ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชม กดไลค์กด Subscribe แล้วเจอกันแบนเนอร์หน้า ไม่รู้ว่าจะเจอไหม อีกนานเลยแหละ คงต้องเก็บเพชรยาวๆ ถ้าตัวเจสดีหรือไม่ดีนะ ส่วนน้องไฟฟลายก็ไม่ค่อยอยากเปิดเท่าไหร่อ่ะ คนงบน้อยก็อย่างนี้แหละ บ๊ายบาย